ทุกคนนะขอบคุณสำหรับหนึ่งหมื่นหัวใจด้วยนะคะ ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ เก้า เอ๊ะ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  ใหญ่โตมาอีอีคืออีคือ เหมือนอยู่นะ อาจารย์สวัสดีทุกคนนะคะป้าโท อุ๊ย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  เท่ากัน โหโหโห เฮ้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 เห็นไขมันนั่น อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโอ้โหข้างล่างใหญ่โตจริง สงสารเก้าอี้จ้ะเอ้ยอย่าให้คอยสิต้องนั่ง วันนี้ใครจะมาแบกน้องพิงมั่งเดี๋ยวน้องพิงสอน เอฟ ซี ทุกคนจะรู้อยู่รอบางคนมามาสุ่มรอรอสุ่มเลยแบบอะไรขาวๆติดตรงนี้ว่าเอามาติดตรงนี้ <laughs> เอามาติดตรงนี้หน่อย นะแค่เรเกียรติขออนุญาตนะครับเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวกด อ๋อมันอาจจะไม่ตกไม่ตกโดนหัวนะคะทุกคนขออนุญาตนะครับผม เดี๋ยวหนูเองไม่ ไม่ แอดมินบอกกลัวกลัวมันจะกลัวมันสิพังมา กลัวมันสิพังมาเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาจ้าเห็นของจริงแล้วจะหนาวโอ้โหพี่ของพี่หนาวของหนูร้อนแน่นอน ต้องหาตำแหน่งรองเท้าเมสซี่นะคะเมสซี่เนี่ยรองเท้านี่นะวิ่งไวมากทุกคนใครใครคือรู้จักฟุตบอลใช่ไหมเออเมสซี่อ่ะเออถ้าแบบว่าเขาจะวิ่งไวมากนะคะอันนี้เขาก็เลยมาเอาทำรองเท้ามานะคะ PUBG Mobile อ่าแล้วจะมีรองเท้ารองเท้าก็จะมีแบบเป็นสีเหลืองๆเดี๋ยวเดี๋ยวไปหากันให้ดูนะว่ามันจะส่วนใหญ่มันจะอยู่ตามเมืองเมืองเมืองใหญ่นะคะทุกคนมันจะอยู่ตามเมืองใหญ่แล้วก็อยู่ตามไอ้ไอ้เนี่ย สนามฟุตบอลนะคะตรงเขียวๆอ่ะเออ ข้างบน จะเห็นนะคะว่าน้องพิงเก็บกระเป๋ามานะคะไอตัวกระเป๋าเนี้ยเห็นไหมขวามืออ่ะไม่เห็นแต่จะใช้เนี่ยกระเป๋ามันจะเป็นกระรูปกระเป๋านะคะเสร็จแล้วเราก็สามารถแปลงกายเป็นฟุตบอลแบบนี้ได้เลยนะคะไอฟุตบอลตัวเนี้ยเราก็เหมือนรถเลยนะทุกคนเนี่ยเห็นปะแต่ว่าเวลาคนจะยิงเราเนี่ยคือแม็กเดียวก็คือ น็อกเลยนะแล้วเวลาเราเราเราแบบแปลงกายกลายเป็นแบบ เอ่อจะกลายเป็นคนใช่ไหมมันจะสตัน โว้วอันนี้คือโดด จริงๆหนูยิงไปสามตัวนะนี่รองเท้านี่ครับรองเท้าเห็นไหมรองเท้าเมสซี่นะครับสีเหลืองเห็นไหมไม่เห็นนี่ครับเวลาเราถ้าเรามันจะขึ้นตรงนี้เลยเป็นรูปรองเท้าอ่ะ สมมุติว่าเราเรากดใช้ใช่ป่ะทุกคนเดี๋ยวดูกดให้ดูฟับมันจะวิ่งไวอย่างนี้เลยนะคะเห็นไหมแล้วก็ฟับเนี่ยมันจะโกง นะมันจะคือมันจะวิ่งไวนั่นเอง แต่ว่าเมื่อกี้หนูยิงเอ่อ ยิงไปสามนะ แต่ได้มาสองอ่ะได้คิวละ จะติดเป็นอย่าง
ตรงนี้มีตัวหนึ่ง
อ๋อ ระเบิดไฟเนี่ยเก็บไว้เยอะๆหน่อยมัน เอาไว้ปา
気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街が。